ติดกับภารกิจของท่านผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 22 ค่ะ ท่านได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับทหารใหม่ผลัด 1/2559 นะคะ พร้อมกับเน้นย้ำว่าการฝึกในช่วงนี้อากาศมันร้อนต้องป้องกันโรคที่มาจากความร้อนโรคฮิสโตรกหรือว่าโรคลมร้อนค่ะ ที่สนามฝึกกองร้อยมณฑลฐานบกที่ 22 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะพลตรีอาชิฉัตร โรจนพิรมผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 22 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจแก่หน่วยฝึกทหารใหม่ผลัดที่ 1/2559 จำนวน 188 นายที่เข้ารับการฝึกทั้งนี้นะคะผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ 22 ต้องการให้ญาติพี่น้องมีความมั่นใจว่าจะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นกับลูกหลานของท่านอย่างแน่นอนค่ะพร้อมกับเน้นย้ำให้ครูฝึกช่วยดูแลในเรื่องของสุขภาพของทหารใหม่ด้วยนะคะเพื่อป้องกันการเกิดโรคลมร้อนหรือว่าโรคฮิสโตรกและแนะนำให้ดูแลตนเองระหว่างการฝึกด้วยเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนมากๆแล้วหลายการฝึกเราก็ต้องฝึกกลางแดดด้วยดังนั้นแนะนำจิบน้ำบ่อยๆนะคะครูฝึกก็จะช่วยดูแลด้วยอีกทางหนึ่งเราเองก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
อืม ค่ะ ถูกต้องนะคะนี่ก็เป็นคำสั่งดูแลเนี่ยนะคะมาจากทางผู้บัญชาการทหารบกเลย
ค่ะ
นะคะก็ต้องดูแลกันด้วยไม่ว่าคุณจะเป็นทหารหรือคุณจะเป็นคนทั่วไป
ค่ะ
ร้อนเนี่ยเจอทุกคนแน่นอนนะคะปิดท้ายวันนี้พาไปดูสี
ใช่ค่ะ